เคล็ดลับอัพตัวเองให้มีค่าเมื่อผู้ชายเริ่มไม่แคร์คุณ ข้อหนึ่ง ทำตัวเองให้ดูดีขึ้น เมื่อผู้ชายเขาไม่แคร์เรานะคะ ไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องไปจมปากร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็ปล่อยตัวเองให้โทรมนะคะ ไม่ดีไม่เอานะจ๊ะสาวๆ คุณต้องกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง เขาไม่แคร์ เขาไม่ง้อเรา เราก็ไม่แคร์ แล้วก็ไม่ง้อเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นสาวๆต้องลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ดูดีขึ้นนะคะ คุณไปเข้าร้านเสริมสวยแล้วก็บอกช่างว่าต้องการจะเปลี่ยนสีผมใหม่ เปลี่ยนสไตล์ทรงผมใหม่ เอาแบบว่าสวยเด่นสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง เลือกซื้อเสื้อผ้าที่เป็นสไตล์ใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยใส่ เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นแล้วนะคะ คุณจะรู้ว่าคุณนี่แหละเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามากที่สุด ใครไม่ง้อไม่แคร์เราก็อย่าได้แคร์ อย่าได้สนใจนะจ๊ะสาวๆ ข้อสองนะคะ ออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง เมื่อแฟนเริ่มไม่แคร์ เริ่มไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณก็ไม่ต้องไปฟูมฟาย ร้องไห้ จมปาก หมกตัวอยู่ในแต่ในบ้านนะจ๊ะสาว ซึ่งถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า และเขายิ่งจะมองกลับมา แล้วก็สมเพชเรา ดังนั้นนะคะ ออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง นัดโทรเพื่อนว่าเอ้ยไปสังสรรค์กันไหม ออกไปกับกลุ่มแก๊งเพื่อนสาวของคุณ ทำให้เขารู้ว่าคุณก็ไม่ง้อ ไม่แคร์เขา คุณอยู่ได้อย่างมีความสุข โดยที่คุณเนี่ยไม่มีเขาคุณก็มีความสุขได้ ข้อสามนะคะ ก็คุยกับผู้ชายอื่น พอหอมปากหอมคอ พอกรุบกริบนะคะ เมื่อแฟนคุณเนี่ยเขาเริ่มมองคุณเป็นของตาย แล้วก็ไม่เคารพคุณ ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ คุณก็อย่าได้บูชาความรักกับผู้ชายเพียงแค่คนเดียวนะคะ คุณก็ลองแบบว่า ลองคุยกับผู้ชายอื่นดูบ้างนะคะ อาจจะคุยแบบเพื่อนก็ได้ ไปกินกาแฟ ไปเดินเล่นกับเขาก็ได้นะคะ ให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยก็ไม่ได้เป็นของตายของเขาแต่เพียงคนเดียว คุณก็มีสิทธิ์เลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะคะ ข้อสี่นะคะ ทำกิจกรรมที่คุณชอบเยอะๆนะคะ เมื่อคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่แฟนคุณเนี่ยเขาไม่แคร์คุณ เขามองคุณเป็นของตายนะคะ ไม่ใช่ว่าสาวๆจะคิดว่าอุ๊ยสงสัยฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีหรือเปล่า สงสัยฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่มีคุณค่าหรือเปล่า อย่าได้คิดแบบนั้นนะคะ ให้คุณเนี่ยพยายามทำกิจกรรมที่คุณชอบเยอะๆนะคะ อาจจะ ไปเรียนโยคะก็ได้ คุณมี passion ในการที่คุณเนี่ยสามารถที่จะเล่นโยคะได้ ไปทำขนมก็ได้ ไปออกกำลังกาย ไปวิ่ง ทำอะไรก็ได้ที่ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีความสุข เมื่อคุณอยู่ในสิ่งที่คุณรักและมีความสุขนะคะ คุณจะรู้ว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ยอดเยี่ยม คุณนี่แหละเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุด ข้อห้านะคะ ไม่ต้องโทรหาเขา เมื่อเขานะคะ เริ่มมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ไม่แคร์คุณเลยนะคะ คุณก็จะได้เห็นคุณค่าในตัวผู้ชายคนนั้นเช่นเดียวกัน โดยการที่คุณก็ไม่ต้องแบบว่าโทรไปง้อทักแชทไปก่อนแบบนี้ คุณยิ่งจะไม่มีคุณค่านะคะ ไม่ต้องโทร ไม่ต้องทักไปเลย เมื่อคุณเนี่ยไม่โทรไม่ทักนะคะ เขานี่แหละจะเป็นฝ่ายที่ไล่ล่าโทรหาคุณแล้วก็ทักหาคุณเองนะคะ สาวๆอย่าได้กลัวนะคะ เวลาที่ผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้โทรหาคุณหรือว่าไม่ได้ทักหาคุณ การที่เขาไม่โทรไม่ทักหาคุณนะคะ ให้คุณคิดเลยนะคะว่าเขาไม่ได้รักคุณ ถ้าผู้ชายเขารักและยังเห็นคุณค่าในตัวคุณเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายที่โทรแล้วก็ติดต่อหาคุณเองนะคะ และนี่นะคะก็คือวิธีการที่จะอัพตัวเองให้มีค่าเมื่อผู้ชายเขาไม่เห็นคุณค่าแล้วก็เห็นเราเป็นของตาย สาวๆ อย่าได้คิดว่าคุณไม่มีคุณค่านะคะ ผู้ชายเนี่ยยังมีเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้ที่เขายังเห็นคุณค่าในตัวคุณและมองเห็นคุณเนี่ยเป็นเพชรเม็ดงามนะคะ ลองเอาเคล็ดลับเนี้ยไปใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นเพชรที่หายากมากๆด้วยรักจากครูนุชค่ะ